สวัสดีค่ะ มาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยค่ะ ถ้า x y z เป็นจำนวนนับที่แตกต่างกัน แต่ x บวก y จะเท่ากับ สิบ y บวก z จะเท่ากับ สิบสี่ และ x บวก z จะเท่ากับ สิบสอง ค่าของ x บวก y บวก z เป็นเท่าใด เดี๋ยวเราจะทำเป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองกันก่อนเลยนะคะ สมการที่หนึ่งคือ x บวก y เนี่ยจะเท่ากับ สิบ ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเขียนเลขสิบใหม่นิดนึงมันดูไม่ค่อยออก แป๊บเดียว โอเค เป็นสิบ x บวก y สิบ ต่อไป y เนี่ยบวก z เท่ากับ สิบสี่ ก็จะให้เป็นสมการที่สองนะคะ โอเค แล้วก็จะเป็น x บวก z ถูกต้องนะ x บวก z ก็จะเท่ากับ สิบสอง นะคะ ให้เป็นสมการที่สาม เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ใช้นะคะ เดี๋ยวเราเขียนไว้ข้างหน้าก่อนเลยเนาะ สมการที่หนึ่งบวก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค สมการที่หนึ่งนะคะ บวกสมการที่สอง แล้วก็บวกกับสมการที่สามนะ ก็จะได้เป็น สอง x บวก สอง y บวก สอง z แล้วเราก็บวกจำนวนตรงนี้เข้าด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า หนึ่งบวกสองบวกสาม นะคะ สมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองกับสมการที่สาม สิบ บวกสิบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่บวกสิบสอง ยี่สิบสี่บวกสิบสองได้สามสิบหกนั่นเองค่ะ สามสิบหก แล้ว ทีนี้นะคะ แล้วก็เอาสองออกมาเนาะ แยกออกมานะ เพราะว่าทุกตัวต้องคูณสองถูกต้องนะคะ อ่า ก็จะเท่ากับ สามสิบหก เช่นเดียว แล้วเราจะย้ายสองจากคูณไปเป็นหารนะคะ x บวก y เนี่ยบวก z ก็จะเท่ากับ สิบแปด แล้วทีนี้เขาถามอะไร เขาถามอะไร เดี๋ยวเราเขียนเลขแปดแป๊บหนึ่ง เขาถามว่าอะไร แบบนึงนะคะ โอเค เขียนเลขแปดนิดหนึ่ง เขาถามว่า x บวก y บวก z เป็นเท่าใด ก็ตอบได้เลยถูกต้องไหม x บวก y บวก z ก็จะเป็น สิบแปด นั่นเองนะคะ ตอบข้อสองสำหรับวันนี้เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ